สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดิฉันมาทำคลิปสั้นๆ อัปเดต ต้น ต้นข่อยนะคะ ต้นข่อยที่วันนั้นอาลีกับดิฉันไปขุดที่กลางนานะคะ ไปขุดที่กลางนามา โดยที่ไม่ติดดินมานะคะ โดยที่ไม่ติดดินเนาะวันนั้นใครได้ดูคลิปแล้วก็จะรู้เนาะ ใครที่ยังไม่ดูคลิปก็ดูได้นะคะ วันนั้นเราไปขุดต้นข่อยที่กลางนามา ไม่ไม่ติดดิน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ผ่านไปตอนนี้ก็ สามเดือนแล้วเนาะ สามเดือนก็จะแตกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆต้นนี้ จะมีสองต้นใช่ไหมที่เรา ขุดมาคู่กันเนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็จะติดประมาณนี้นะคะ อันนี้ติดแน่นอนไม่ตายแล้วแน่นอนค่ะ แต่ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะ อันนี้ก็ไม่ติดดินมาเหมือนกัน ไม่ติดดินมานะคะ ต้นนี้ ค่อนข้างจะ ต้นสวยเป็นศิลปะนะคะต้นนี้ ไม่ติดดินมาเหมือนกัน แต่ก็มีแตก แตกใบมาแล้วนะคะ นี่ถ้าทำเป็นบอนไซนี่เป็นบอนไซ ดัด ใหญ่ๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็แตกใบมาแล้วนะคะ ต้นข่อย แตกใบมาแล้วแต่ก็ อย่างว่าเนาะ ตรงนี้เขาก็ผุอยู่นะคะเอ่อเป็นแกล่นของเขาก็เขาไม่มี ไม่มีตาไม่มีอ่า รอยที่ว่าจะแตกจะสามารถแตกได้ก็ เขาก็ไม่มีใบนะคะเพื่อนๆตรงนี้ ตรงช่วงนี้นะคะ แต่ช่วงตรงช่วงปลายตรงนี้นะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่เราไปขุด ต้นอ่า ข่อยวันนั้นนะคะ ไปดูได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมี เนี่ยค่ะ มีจอมอยู่ตรงนี้มีอ่า มีหัวอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ที่ว่าสามอ่าที่เป็นใบติดอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะ ก็แตกใบขึ้นมาแล้วนะคะ แบบนี้ก็น่าจะติด แล้วแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ สามเดือนค่อนข้างจะแตกช้ามากเลยค่ะ เพราะว่าต้นเขาอ่อนแอมากเนาะแล้วค่อนข้างว่า ต้นเขาพูดง่ายๆก็คือแก่มากแล้วนะคะ ต้นนี้ค่อนข้างจะแก่มีอายุมาก ก็ จะ ประมาณนี้ค่ะ ติด ตรงนี้ก็ ก็ติดแล้วนะคะ ข้างหลังตรงนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะเขามีใบอยู่ เนี่ยค่ะ เขามีใบอยู่ ดิฉันก็เข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะเขามีใบอยู่ก็น่าจะติดนะคะ ข้างหลัง ส่วนตรงนี้ก็ ก็ติดประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะติดแท้แน่นอนนะคะ แต่ว่า ต้นเขาค่อนข้างจะแก่แล้วก็ อาจจะอ่อนแอนะคะ ก็เลยจะติดช้านิดนึง ต้นนี้สามเดือนก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนต้นนี้ก็ ประมาณนี้ ต้นเขาก็ไม่ได้สวยมากนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นทรงที่ไม่คนไม่ค่อยนิยมกันแต่อาลีชอบนะคะ อาลีบอกว่าทรงแบบนี้หายาก <laughs> เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ